มะม่วงถือเป็นผลไม้ที่มีอยู่ทุกพื้นที่ และในช่วงเดือนมีนาคมยาวไปถึงช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงที่มะม่วงจะออกผลผลิตเป็นจำนวนมาก และหากมองย้อนไปยังวิถีชุมชน เราจะพบว่า ปู่ ย่า ตา ยาย บางพื้นที่จะนิยมนำมะม่วงสุกมารับประทานกับข้าวและน้ำพริก ทำให้ผู้บริโภคเจริญอาหารมากกว่าปกติ สอดคล้องกับการค้นคว้าข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์พบแพทย์ ระบุว่ามะม่วงเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูง เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของโพแทสเซียม มีเส้นใยอาหารและวิตามิน นอกจากนี้ยังพบว่ามะม่วงยังมีผลต่อการย่อยอาหารอีกด้วย ในขณะที่น้ำพริกเป็นอาหารไทยประเภทเครื่องจิ้มชนิดหนึ่งที่ประกอบไปด้วยสมุนไพร อาทิ พริกแห้ง ช่วยเรื่องระบบทางเดินหายใจทำงานได้คล่องขึ้น ช่วยไล่แก๊สในกระเพาะอาหาร แก้ท้องอืด อาหารไม่ย่อย หอมแดงช่วยทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี และทำให้เจริญอาหารมากขึ้น กระเทียมมีสรรพคุณลดระดับไขมันในเลือด ลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง ใบมะกรูด อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน จึงไม่แปลกใจเลยว่าการรับประทานมะม่วงสุกกับน้ำพริก จะทำให้ผู้บริโภคเจริญอาหารมากขึ้น หากพิจารณาจากข้อมูลที่บ่งชี้ถึงสรรพคุณของมะม่วงสุกและน้ำพริกได้เป็นอย่างดี ส่วนการเลือกมะม่วงสุกที่นำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้ ทางกลุ่มเลือกนำมะม่วงสายพันธุ์น้ำดอกไม้เป็นหลัก เนื่องจากเป็นสายพันธุ์ที่ออกผลผลิตมากในระยะนี้ และมีเสี้ยนน้อย เนื้อเยอะ เนื้อสีเหลืองเข้ม รสชาติเปรี้ยวอมหวาน มาพัฒนาเป็นน้ำพริกจำนวน สาม สูตรด้วยกัน คือ สูตรน้ำพริกอ่องมะม่วงสูตรเผ็ด น้ำพริกอ่องมะม่วงสูตรเผ็ดน้อย และน้ำพริกมะม่วงสมุนไพร โดยมีกลุ่มเป้าหมายหลักคือกลุ่มบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป หรืออายุน้อยกว่าที่สามารถรับประทานเผ็ดได้ ความคาดหวังในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้ ทางกลุ่มเชื่อว่าน้ำพริกอ่องมะม่วง และน้ำพริกมะม่วงสมุนไพรจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภคที่ชื่นชอบการรับประทานน้ำพริก และคาดหวังการขยายกลุ่มผู้บริโภคในช่วงอายุที่หลากหลายวัย เพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้กับมะม่วงสุกได้อีกทางหนึ่งด้วย วัตถุดิบในการผลิตน้ำพริกอ่องมะม่วงสูตรเผ็ดและเผ็ดน้อยจะมีวัตถุดิบเหมือนกันและมีปริมาณเท่ากันแตกต่างกันตรงที่นำพริกมาใช้โดยสูตรเผ็ดจะใช้พริกจินดาแห้งสูตรเผ็ดน้อยจะใช้พริกอินเดียในปริมาณ ยี่สิบ กรัม หอมแดง ห้าสิบ กรัม กระเทียม ห้าสิบ กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา มะม่วงปั่นละเอียด สามร้อย กรัม และมะม่วงหั่นเต๋า ห้าร้อย กรัม วิธีการทำก็เช่นกัน จะมีลักษณะเหมือนกันคือนำพริกจินดาแห้ง พริกอินเดียแห้ง หอมแดง กระเทียม ไปคั่วในกระทะพอสุก จากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียด เมื่อได้ส่วนผสมที่เข้ากันแล้ว นำไปผัดในน้ำมัน จนพริกมีน้ำมันขึ้นบริเวณขอบกระทะ เติมน้ำมะม่วงปั่นที่เตรียมไว้ลงในกระทะ จากนั้นนำมะม่วงหั่นเต๋าใส่ลงไป คลุกเคล้าพอเข้ากัน จากนั้นปรุงรสด้วยเกลือและน้ำตาลเล็กน้อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ส่วนน้ำพริกมะม่วงสมุนไพรจะประกอบด้วยเนื้อมะม่วงสุกอบแห้ง สองร้อย กรัม หอมแดง หนึ่งร้อย กรัม กระเทียม หนึ่งร้อย กรัม พริกแห้ง ยี่สิบ กรัม ใบมะกรูด หนึ่งร้อย กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา วิธีการทำ นำมะม่วงปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปปั่น เข้าเตาอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เป็นเวลา สาม ชั่วโมง เพื่อให้มะม่วงมีความกรอบ ระหว่างรอนำพริกแห้งไปผัดพอเหลือง นำหอมแดงกระเทียมใบมะกรูด ลงไปทอดในน้ำมันที่ร้อนพอดีจนเหลืองได้ที่พักไว้ จากนั้นเมื่อมะม่วงที่อบได้ที่นำมาปั่นรวมกับพริกพอเข้ากัน จากนั้นนำหอมกระเทียมใบมะกรูดที่เตรียมไว้มาคลุกเคล้าเข้ากับพริก ปรุงรสด้วยเกลือและน้ำตาลเป็นอันเรียบร้อย เทคนิคการทอดหอมแดงและกระเทียมให้กรอบ จะต้องใส่น้ำมันพักไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีก่อนนำไปทอด วิธีนี้จะทำให้หอมแดงและกระเทียมมีความกรอบนานขึ้น ปริมาณของน้ำพริกแต่ละสูตรที่ได้ สูตรน้ำพริกอ่องมะม่วงแบบเผ็ด ปริมาณที่ได้อยู่ที่ แปดร้อย กรัม สูตรน้ำพริกอ่องมะม่วงแบบเผ็ดน้อย อยู่ที่ แปดร้อย กรัม สูตรน้ำพริกมะม่วงสมุนไพร ปริมาณที่ได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัม ขณะที่การคำนวณต้นทุนและการขาย พบว่าต้นทุนของน้ำพริกอ่องมะม่วงแบบเผ็ด มีต้นทุนรวมบรรจุภัณฑ์อยู่ที่ สิบสองบาท สี่สิบ สตางค์ น้ำพริกอ่องมะม่วงแบบเผ็ดน้อย มีต้นทุนรวมบรรจุภัณฑ์อยู่ที่ สิบสองบาท แปดสิบแปด สตางค์ น้ำพริกมะม่วงสมุนไพร มีต้นทุนรวมบรรจุภัณฑ์อยู่ที่ สิบสามบาท สิบสี่ สตางค์ โดยราคาจำหน่ายจะอยู่ที่กระปุกละ สามสิบห้า บาท สาม กระปุก หนึ่งร้อย บาท ส่วนโลโก้ของทางกลุ่มจะใช้ชื่อว่า Mango Tea ซึ่งมีความหมายที่แปลได้สองส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง Mango Tea Tea ที่ใช้เป็นคำพ้องเสียงที่สามารถแปลว่าสามซึ่งหมายถึงกลุ่มสามและมีสมาชิกสามคน ส่วนที่สองจะเห็นสัญลักษณ์ของโลโก้เป็นต้นมะม่วงหนึ่งต้นและมีผลอยู่บนต้น
เปรียบต้นมะม่วงต้นนี้เหมือนศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดเชียงราย ที่เป็นต้นหลักในการให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรม
ที่หลากหลายสาขา ส่วนผลมะม่วงหมายถึงผู้ที่เข้ารับการอบรมในแต่ละหลักสูตร เมื่อผลที่เติบโตเต็มที่แล้ว ก็จะสามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อยอดได้ นั่นก็คือการนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดพัฒนาสร้างอาชีพของตนเองและแต่ละบุคคลในอนาคต บรรจุภัณฑ์ ทางกลุ่มได้เลือกบรรจุภัณฑ์ที่เป็นกระปุก มีฝาปิดอย่างมิดชิด เพื่อป้องกันอากาศเข้า และผลิตภัณฑ์มีอายุการรับประทานไม่เกิน เจ็ด วัน หลังจากการเปิดรับประทานในครั้งแรก อย่างไรก็ตาม การพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำพริกอ่องมะม่วงของทางกลุ่มสาม เราหวังว่าจะสามารถตอบโจทย์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และถนอมอาหารของหลักสูตรผู้ประกอบอาหารได้ไม่มากก็น้อย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะชื่นชอบน้ำพริกของเราทั้งสามสูตรในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ